โอ้ย ตึกผมจิกหัว กำลังสิแจ้งพี่น้อง ฮู้บ่นอนอยู่ไส นอนอยู่คอกหมูพี่น้องเอ้ย หมูได้ลูก มันลมเมื่อคืนนี่เนาะ มันหนาว มันลมมันหนาวโลด สาวหลอยเลยนอนอยู่คอกหมู เพราะบ่กล้าปาลูกไว้ให้นอนนำแม่มัน ย่านมันหนาวหั้นนะ เอาผ้าตั๋งอ้อม เอาผ้าตั๋งปูเด้นี่นะพี่น้อง พากันปาดทำความสะอาดแล้วก็เอาผ้าตั๋งปู จึงได้เข้ามานอน เอาผ้าตั๋งจิกแถวนี้บ่มีอิหยังเข้าได้ ไคแน่ สรุปได้ 11 โตพี่น้อง หมู บัดนี้ก็ปาแหละ เที่ยวมาจอบเอา มันอยู่นำแม่มัน ได้ 11 โตจ้า หมูสาวหลอยพี่น้อง ขอนจะแกล้งแม่มันดูดแก๊สออกเลย ให้มันมาอยู่นำแม่ เบิ่งแม่มันหนาวแฮง เดี๋ยวสิหาผ้ามาให้มันนอนพี่น้อง หนาว ตาลุตน อากาศเย็น เอาใส่มันกระดุดออกแม่มันนะพี่น้อง ยังบ่ได้เฮ็ดคอก เอ้า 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 บ่าวอ้อยก็ได้ลูกน้อย บ่ได้นอน บ่ได้พากันนอนเบิดคืนสองผัวเมียนี่ บ่าวอ้อยเข้าคอกหมูคนเดียว มันหนาว เอามันนอนนี่ก่อน ดอกไฟอะ ดอกไฟจะลงมา อากาศเย็นยามมื้อเช้านะพี่น้อง 10 กว่าองศา ดอกไฟดึงมาบ่ แม่มันลุกมาดูดออกแม่มันนะ บ่อยากฮ้อนดอกแบบนี้ เพิ่นหนาว คันเอาเฟืองมาใส่พัดมันบาด ยังบ่ได้เฮ็ดคอกน้อยให้มัน มาเลยเฮ้ย
ยังมา
ตะกี้ว่าสิเข้าไปนอนในเฮือน ในเฮือนมันปาบ่ได้ มันต้องกินนมตลอด กินนมป้อนนมทุกๆ 2 ชั่วโมง แต่บ่ฮอด 2 ชั่วโมงค่ะ มันไห้ก่อนแล้ว
มันอยาก มันกินก่อนเลย ฮ้องเลย
กินก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ฮ้องเลย แต่ว่าลูกหมูนะส่ำกันได้พี่น้อง 11 โตเนาะ พอดีพกเพิ่นออก ตอน 7-8 โมงนี่แหละ พกเพิ่นออก 8 โมง นอนหลับจุ้ย บรรยากาศยามเช้าอยู่นา <laughs> บ่อนนอนสองผัวเมียพี่น้องเอ้ย เอาผ้าต่างมาปู ผ้าห่มเก็บเด้อเฮ้ย เดี๋ยวสิพับเสื่อไปไว้ พับไว้เนาะผ้าต่าง สั้นๆ แล้วพับอันนั้นเขาคืน บ่อ่อย บ่ได้นอนซ้ำ ลุกอยู่คู่ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง ลุกเทื่อหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่ง ลุกเทื่อหนึ่ง ลุกไปกินนมมาแล้วนะผม
มันกินนั่น ลกเจ้าของ
หนาวลูกปะ ขอนอนก่อนปะ
เครื่องสลอยอพยพ
โอ้ย อ่านดีกว่า นอนนำ
น้องโมเมนต์ นอนใกล้ เพิ่นมาคือของค่าอิหยังของ
สตาร์ทรถแต่เช้าแท้ แสดงว่ามีทางไปพี่น้อง หรือเปล่า ป้ายรถนี่คือมาคือกันกับเลขหมูเฮาแท้ เลขสิออกบ่จักพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์ได๋ หมูได้ 11 โต รถคันนี้ก็สิมีทางไป มาใช่ไหม
รวยน่ะสิบ่ได้ไป
สิพากันไปทางใด
แม่แจ้งได้จ้ะ
แม่แพงก็จักแล้วโหดสวนอยู่
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
จ้อย
ไปผูกแขนน้องสาว
ผูกแขนยายก่อน
เจ้าบ่ไปบ่
ก่อนเด้อ บอกก็ได้ไปโรงเรียนไปกินข้าว
สิพากันเดินทางพี่น้อง
ก็ยังบ่
ไปผูกแขน
ไป
น้องคุณยาย
กินข้าว
น้องสาวคุณยายผ่าตัดแล้วก็สิผูกแขนเนาะ
โอไปอะนะ ไปนุ่งโจง
สบายดีพี่น้องหนาวพี่น้อง
สิพากันไปกัน
อันนั้นก็ลงมาแล้วบ่แต่งแล้วบ่
เบิดขโยงนี่แหละพี่น้อง
อยู่อันนั้นก็ลูกอันเดียวเจ้านี่แหละ
ปาลีปะแหล่ ยายรุ่น ไก่เติมเนาะ
เนาะเพื่อ
ไก่เซโนไปพี่น้องขึ้นทางเมืองเวียง
เว่
โอ้โหเจ๋นะเฮ้ยจะเกี่ยวกลัวผมได้เป็น
แว่มันมีคันมีทางเอาอันนี้ไปให้มัน
อุ่นตัวนี้บ่ไม่ได้กิน มันไหมเนี่ยคอนตะกวด คนประดุงให้ย่าย
อีแม่น่ะบ่ได้ไปพี่น้องยากเพราะว่า
คนเนาะ
หมูก็ได้ลูก
เมื่อ 7 โมงออก
เฮงแก้มซวยพี่น้องเอ้ยรถตาย
โลกก็ไปก็ได้ เมื่อคืนนี่กายอยู่หัวเลย
ไปซื้อดอกไฟอยู่อะพู
บอก
บ้านบ่าวบอยพู รถตาย
ไร่มายุคืนนี่
ได้แต่ดอกไฟและรถน่ะบ่ได้มา
เฮ้ยฝากมาฝากยังซาลาเปาป่ะ
หมอไฟ
ซาลาเปาเซโนป่ะ
ร้อย คนมองโม่ให้แม่แล้วแม่จะคุยวันนี่
หมอไฟรถพี่น้องหมอไฟรถตาย
ชื่อหยัง
คนนะก็คนแต่เช้านะโยช่วยแล้วมันแดด
โอ้ ยเนี่ยสมๆนะ นั่นแหละเนี่ยสมๆนะ
สบุญเอิ้นอันละเช้าทุกคนสิไปน้ำอยู่
ยาก บ่มีคนเผา หมูพี่น้อง
เราบอกไป เพราะว่าห้องเราหูแต่ว่า
อีแม่ก็เลยบ่ได้ไปเพื่อนบ่าวอ้อยเราไปแปลงรถ
จักแล้วแม่อันได้ยินเพิ่นว่าจะไปน้ำอยู่เพิ่นว่า
ก็มารวมตัวกันอยู่นี่เนาะไผสิไป
อยู่กับเฉยๆของไปนะ
ว่าเฉยแล้วนี่หดชวนสิว่าเราเฉย
รวยยังออกมาเลย ข่อยว่าเราบ่ไป
เรานิ่ง
บอกแล้วแหละ
บ่ไปแล้ว
บอกแล้วได้ออกมาเลย
ไอ้สาวเอ้ยไปช่วยหน่อยไว้เด้อ
แล้วจะไปอยู่บ่
เขาจะไปแล้วได้
เขาบ่ได้ผูกย่ำแรงนะผูกแขนนะ เออด้วย
บ้านเฮาก็ซ้ำ 8 โมง9
มันเช้า
โมงเลย
ง่าย
ไป
ประกาศแม่มึงน่ะอีหยังแม่มึงกูเต้นถึงเบิดเปื่อยเบิด
ผูกกำลังเอา ธงพักเด้อปารีที่เอาไปด้วยนะ
ช่วยเขาก็ยังบ่ได้ฮอดวันเสาร์ผู้
ผู้
เขาไปส่งอัน
เว่าพื้นผาคองไปกรุงเทพพี่น้อง
อาหารสดนั่นเด้
ก็จะมาฝากแพงอยู่กันนานฮอดเนาะ
เออ
หมูมีอาหารสดบ่
พวกเขาผากอาหารสดที่ของพี่ลิด้าล่างหนึ่งเรายังบ่ทันได้ขึ้นแล้วจักอีหยัง
อีแม่ละผักกบแหงใจในกระสอบมา
ใครรก
แม่มันก็เป็นยัง
ใครดอกกบแหงค่ะป้าที่บ่ได้หยาดใส่กบแหงจ้ะ
มัน ลา ผากน้ำรถใช้เด่น
มันสิขึ้นล่านะ
รถบ่มันฮอดไว้นะคือบ่พระ
จักไม่ใช้ยังว่าข่อยสิหาสาขาใหม่อยู่สิฝากแนวกินไปทางนั้น
ประสานงานกันบ่ฮู้เรื่อง
โอ้ย
ผู้ใดมางอก้นใช่นี่นะเฮ้อ
จัก
บ่
เอามีเด้อโทรศัพท์
เบิ่งแน่แสมันปลีแสมัน
เขามีเด้อช็อตเด็ดเพิ่นคืน
บ่ไปล่างนานะ
เขาสิเฮ็ดวันเกิดเพิ่น
พี่น้องเอ้
ไปแล้วก็แต่งโต
ย เออยังบ่ได้ไปแต่งโตไปโรงเรียนอยู่ได้นี่นะน้องสั้นนะ
พากันกินข้าวเช้าแล้วก็สิออกเดินทางเลยพี่น้องอีแม่เราตั้งใจว่าสิไปได้อเพิ่น
อืม เออบัญญัติก็บอก
ดนๆจะได้ไปหาพี่หาน้องพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแอวลั่น
ถึงจะได้เห็นกันเนาะกับน้องคุณยายนะ คันบ่เป็นงานกันจังซี่ก็จักยามได้สิได้ไปหากัน
เออนั่นได้ละ
ไปผูกแขน
เห็นกันแล้ว
คือกันหั่นแหละก็อีแม่เฒ่านะเบิ่งกะ อันเดียวกัน
คอยกินช่อง
น้องสาวเรา
ลูกจนมันจะเถื่อ
เที่ยวจอดรถ
คอยไปงานดอกก็เที่ยว
ยากระจายเส้นยากระจายเส้นมันที่เรียกมาให้นั่น ดีเส้นนะแต่ว่ามันเจ็บท้องกินแหละมันเป็นยาระบายพ่อม
อีแม่ออกมาถือเงินมาบ่ได้ถือเงินมา หากหูแต่ว่าอยากแนวแซ่บๆพี่น้องสั่งแม่น้องเมยว่าซื้อมาให้เนี่ยอีหยังที่แนวแซ่บๆคือจังแบบหิวนี่
กินช่องไม่
ว่าสิไปปักซองซองมื้อแล้วก็ยังบ่ได้ไป
เอากินช่องเม็ด
พอดีรถตายก่อนสงสัยหมอไฟพี่น้อง
ใจวอนจะไปขายขาย
หมอไฟรถตายบ่หรือจังใด
เบิดบาทนี่
มันสตาร์ทบ่ได้ผู้ถิ่มไว้อยู่บ้านบ้านเบาบอย
ถ้ากิน5 เม็ดสู้
อยู่เพื่อนน่ะจะง่าฮะ
โอ้ยแม่ปีไปอยู่กระป๋อมรถ
โอ้ยเบิ่งไฟลูก
กินข้าวกับอะไร
มาเร็ว
ป่นปลา
เดี๋ยวพี่น้อง
ไม่ติดสิ
น้าพี่น้องปลดหมวกก็ได้กินเขาปลดหมวกก็ได้
กินทาน เจแหละ ครับจะมา
น้ำมัน
ไผเนี่ยสิไปวันจะก็ไปบ่
บ่ได้ไป
สบายดีจ้า
มันไก่สบายดีเด้อ
เฮ้ยบ่ไปมันตื่นหรอบ่มันแต่งตัวอยู่จะนำมาหายหัว มันหนักของหมก
อ่ะแม่ผักยายซื้อแนวแซ่บๆมาให้เนี่ย เผื่อไว้จัก หักแต่ว่ามักมี่นะเอาแน่นอนเด้อ
บ้าน
มักมีนะ
เรื่องหันบ่หาซื้อดอกกระเจียวเลยรักษามานะเมื่อนั้นบอกบ่ทัน
เราเคยจอดแถวบ่อน
ซ้ำกองลักล่อนมันไม่ บ่ทันตลาดนี่นะ
อยู่เทิงตลาดดงนะ
กายตลาดดงลงมาน้อยนึง
เพลงอยู่เลยนะ
อยู่ใส่บันปลาไหล
บ่อนเฮาซื้อมันถึงโบแถวโกคำซานะเอื้อย
ปวดน้ำหนัก
เอออยู่เทิงตลาดดง
บ่อนหาลงชื่ออันดอกกระเจียว
ถึงตลาด
แพงไหนบ่ได้ถือเลยแต่เก่า
ไม่ใกล้วะฮะเอาปลาขึ้นมากินแน่
บ้านร้านบ้านบ้าน
อยากกินปลา
บ้าน
อีแม่บ่ได้ไปซ้ำ
พี่น้องมุ้ยเบิ่งหมูให้ ลูก โย่ไปป่าเนาะตั้งห้าไปนั่งเบิดกินป่า
บ่ได้ไปก็เท่าหน้าก็จังไป
เห็นเอาลงเยอะมันก็เปี้ย
ไปแปลงรถผัด
อันนี้ใน
บ่มีผู้เบิ่ง
แช่อร่อยยังไงเนาะ
ป่า
เอาไป ยังก็ไปแล้ว
พอได้เปลี่ยนกันบ่ได้นอนเบิดคืนบ่พากันบ่ได้นอน
แต่พอเช้าๆแต่ยังมาไม่ได้กินโปรมันก็มกดีมากนะ
สิมกขี่กับพังห้าอยู่สูง
ไปดิมกที่ปลาหิวว่าเพิ่นนั้นหาย
จ้อยเจ้าก็ไปบ่
ไม่ก็แม่นแม่เชิญแม่เชิญก็บ่ได้กินโตมันก็อยากขี่มันเพราะว่าโอ้ยหลายคนก็หลายว่า แต่ได้กินโตกันยังถิ่มบ่ได้ว่าขี่มันโอ้ยเว้าอะไรกับคนหนังหวาน
เชิญเอาปลาไปให้ฉันโมยขี่ยามาเด้อเหรอ
ว่องว่าไปกินแก้มาเด้อกระสอบมันพุ่นอยู่บ้านเฮาเหมือนว่าทุกกระสอบพ้นไป
โอ้ มาไกล
รถจักสอบบ่ทันว่าเอาไลน์เอาบ่ได้จ้ะ
นักรถนักคนก็แห้งแย่งพุ่นมา
ๆพุ่นโนดพัก ซื้อข้าวเจ้านะ
จอบนึงรักสามนะ
สอบหนึ่ง30 บาทให้ใส่สอบหัวอาหารมา
ช่วยน่ะน้องกับลูก
โผล่บักโมกข้าวให้กับลูก
เอามันลูกวางจะไปต่อ
8 โมงพู้นแล้วสิได้ไปนะ
แม่แพ้
เพื่อกะถาหลายคน
โอ้ยเขาทำไปเริ่มว่าเขามาแล้วว่าแต่งตัวถาแล้วบ่แล้วแบบคือเงี้ยมันเลาะยังมา
คือหนุ่มมาหาหดชวนนุ่ง
บ่ของบ่นัดกันว่าสิไปจังโมง
บ่ก็ว่าอยู่แล้วว่านี่จ้ะ
ว่าเออว่าอย่าเจ้าเอาหูอยู่ไปผูกแขนเลยไปสิผูก
จะว่า
8 โมงเขาก็ผูกแล้วเนาะ
ยาย
เดี๋ยวแม่เจ้าสิแว่ยังข้ามาจังแว่ประสุกนะสิไปผูกแขนสิไปแว่หัน
ไปแว่บางห้อง
โอ้ยแม่เอ้ยเขา
หุ้งไปเขาจับ
ลงคู่เก่งคู่นะเอาไหม
เออ
เอาไปให้ทันหูทันหู
ไหน
ไปไปกันบ้านเจนจุกจะไปบ้านญาติกันเบิดอำมาลาบ่สิไปนำนะอำมาลาแล้วละเมย
ให้เรานั่งข้างล่างมีผมเราบ่ต้องเป่าแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวเนาะเหยียดนิ่งๆเลยแหละ
ผมอยู่
ออกแค่นี้ฮะปักช่องนี่ก็เหยียดเลยนะเนาะ
คนบรรลุนะแห้งกันแล้ว
ยังปลาแหละ
โทรถามดูแล้วไปเยอะแล้วก็บอก
ไผนั่งทางหลัง
ย่านว่า
เออใครแน่
กันสิได้ไปหา ยังถามมาล่ะโซเฟอร์คือพอน้องเมยพี่น้อง
ยังใส่
อีหยังอันนี้นะ
เอิ้นมานั่งนอกให้ลมพัด
เบาะละบ่าว อีหยังอันนี้ เป็นอีหยัง
อันนั้น
กระจกเฮือนมันน้ำเด้ บวมใจ
บ่ได้เอาแนว
อ๋อ มันพอดีคัก
บ่ได้เอาแก๊สใส่
มาใส่ขี้ดินนี่ เสร็จแล้วไปกินข้าวรถนี่ดอก
ยังมาบ่ครบพี่น้อง
เจ้าแม่จะแม่ง
วัดธงด่วน นี่แหละนะ
อย่าลืม
บ่มีเน็ต เจ้าจะถ่ายคลิปแล้ว
อย่าลืมแนวแซ่บๆ เดี๋ยวสิเข้าคอกหมูอีกก่อนพี่น้อง แบตก็บ่ได้สากแต่เมื่อคืน พี่น้องจ้า เดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะพี่น้อง ลองซื้อเบิ่งเนาะ มื้อแลงเลขลาวพี่น้อง หมูน้อยได้ 11 โตเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี